รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง หรือ พี เอ ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นางปุณณดาเตจะ ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ข้อมูลของผู้รับการประเมิน ผู้รับการประเมิน นางปุณณดาเตจะ ตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านปางหมอปวงชัยบานราษฎร์ศึกษา โรงเรียนบ้านปางหมอปวงชัยบานราษฎร์ศึกษา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบ คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพ โดยชุมชนมีส่วนร่วม เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้พื้นฐาน และทักษะในการทำงาน ควบคู่คุณธรรม ดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา และมีการดำเนินการตามแผน จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีองค์ประกอบครบถ้วน และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ ใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา ตรงตามหลักสูตร มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผล มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี อีกทั้งมีแผนปฏิบัติการ มีการประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน รวมถึงมีการติดตาม ประเมินผล และนำผลไปปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่ม พัฒนา สถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนการปฏิบัติการ สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะเพื่อการสื่อสาร สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น และมีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีคุณภาพต่อไป ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย รูปแบบการพัฒนาสุขใจโมเดล เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู และคุณภาพการบริหารจัดการศึกษา โดยการนำกระบวนการวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ตามแนวคิดของ เอ็ดเวิร์ด เดมมิง มาใช้ขับเคลื่อนการดำเนินการตามรูปแบบให้เกิดความประสบผลสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ที่ได้ ผู้เรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญาที่เป็นไปตามวัย และมีทักษะในการอ่านออกเขียนได้ตามมาตรฐาน ครูมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งโรงเรียนยังได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาปลอดภัยในระดับดีเด่น จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่านที่ให้เกียรติรับฟังและรับชมการนำเสนอในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ